โบ๊ทหนุ่มนักดนตรีอารมณ์ดีที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อ้อยไหม
เมื่อตัวตนบวกกับความสามารถที่มี จึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนหลงรัก โบ๊ท V10
จาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาดาดาจาดาจาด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 ัมจาดัมจาดัมจาดาดาดา ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปถึงไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครถึงซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันละกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดีว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายก็ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากเธอจะก็มันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเขาไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสักใจแค่ขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ Yeah ช่วยกันชาดาดาดาชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 าชาดำชาดำชาดาดาดา ชาดาดาดาชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 าชาดำชาดำชาดาดาดา ฮุกครับผมฮุกมา อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมา กมายก็ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆ ก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจสุดท้ายแล้วมาเต้นพร้อมกันชาดาดาดำชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 ำชาดำชาดำชาดาดาดา ชาดาดาดำชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 ำชาดำชาดำชาดาดาดา
โบ๊ท V สิบ ครับ ครับเรามาฟังคอมเมนต์กันเลยนะครับน้องโบ๊ทครับครับขอเชิญครูเป็ดครับ
สิ่งที่ครูชอบนะครับคืออาจจะด้วยความโบ๊ทเป็นคนเล่นดนตรีด้วยเนี่ยเวลาร้องเนี่ยมันจะมีความหนักเบาที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้มันมันกลมกลืนไปกับการกลมกลืนไปกับเสียงดนตรีได้นั่นคือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่เสียดาย ก็คือโบ๊ทอาจจะคอยเตือนตัวเองว่าเอ้ยฉันเต้นไม่เป็นเว้ย มันก็เลยไม่ค่อยแสดงออก ซึ่งครูจะบอกได้เลยว่าถึงโบ๊ทเต้นไม่เป็นแต่ ขอให้แสดงออกเยอะๆแล้วเชื่อเถอะว่ามันจะดูดี กว่ากักไว้แบบนี้ปามี่ที่เป็นต้นฉบับเองก็ไม่ใช่คนเต้นเก่ง แต่เขาก็มีท่าเต้นของเขาจนกระทั่งวันนี้ยอมรับกันไปทั้งทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับครูหวังจะเห็นโบ๊ทแสดงออกในเรื่องการเต้นการขยับเขยื้อนมากกว่านี้อันนี้เป็นบทเรียนแรกที่เราอยู่บนเวทีโดยที่ไม่มีกีตาร์เราจะต้องเจอบทเรียนแบบนี้อีกหลายบทเรียนถ้าเราได้อยู่ต่อนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ไก่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับโบ๊ท สิ่งที่พี่ชอบก็คือเสียงของเราดีนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าโดยรวมพี่ถือว่าโชว์ไม่ค่อยดี เนื่องจากว่าที่พี่บอกไม่ดีคือมันเรียบไป มันไม่มีพลังออกมามันเหมือนกับกังวลอะไรอยู่หลายอย่างพี่ชอบตอนเปิดที่ร้องออกมาแล้วก็เป็นช้าหน่อยนะครับแบบเออมันเป็นดีไซน์ที่ดีแต่พอช่วงแบบเริ่มเคลื่อนไหวตัวตั้งแต่ตอนเดินมามันจะหนืด เหมือน slow motion ไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า แล้วก็พอพอไปถึงตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับเราคิดว่าท่าเต้นนี่คือเราเด่นที่สุดแต่จริงๆแล้วมันไม่ออกมานะ จากจากสิ่งที่พี่ได้รับมันไม่แรงพอ เคยเวลาเลี้ยงรุ่นปาร์ตี้ที่โรงเรียนไหม ถ้าเราร้องเพลงนี้ที่ที่นั่นน่ะคิดว่าเราจะเต็มที่ไหม ใช่ไหมครับ
อืมก็ใช่ครับ
เออแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีตรงนั้นจริงๆเราต้องเอาตัวตนของเราที่มันต้องมีลูกบ้า
ครับ
มันต้องมีลูกบ้าในในเพลงนี้อยู่ด้วยซึ่งมันเรียบเกินไปนะครับโอเคพัฒนาต่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเจี๊ยบเชิญครับ
เริ่มต้นสมาธิดีมากนะคะ สมาธิดีมาก การดีไซน์โน้ตหลาย ๆ ตัวดูดี มีรสนิยมเนาะ แต่ว่าพอมันเข้าเพลงข้อดีก็คืออย่างที่พี่เป็ดบอกว่าเป็นคนที่เป็นนักดนตรีอะค่ะ เวลาจะต้องเข้าในช่วง rhythm อะไรเงี้ย รู้สึกว่ามัน groove ดี รู้สึกว่ามันดีไปหมด แต่มันรู้สึกดีเกินไป คือมันไม่มีช่วงหลุด ช่วงหลุดช่วงเต็มที่ช่วง feel free กับเพลงอะค่ะ เพลงมันมันมันควรจะจะ peak ได้มากกว่านี้ รู้สึกว่าติดบล็อกอะไรของตัวเองอยู่หลาย ๆ อย่าง แล้วก็แววตาเป็นกังวล แล้วก็มือซ้ายเกะกะนิดนึง แต่โดยรวม ๆ หล่อค่ะ
ขอบคุณครับ